ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับก่อนนอนนะครับวันนี้ได้เป็นชุดหลวงพ่อปานครับผมนำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับเป็นพิมพ์มีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับเนื้อเก่ามันมากนะครับ เนื้อเก่ามันมากเป็นพิมพ์หลังยันนะครับพิมพ์หลังยันนะครับพิมพ์หลังยันนะครับเนื้อสวยครับเนื้อสวยนะครับผงอุดยังอยู่นะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับนะเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับมันๆแบบนี้ฮะ มันๆแบบนี้เลยนะครับ เอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันเอาองค์ละ แปดร้อยบาทแล้วกันนะครับมี มีอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็องค์ละแปดร้อยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะไม่มีหลายพิมพ์นะครับมีพิมพ์ขี่ไก่มีพิมพ์หนุมานนะครับพิมพ์ชัดเจนนะครับเนื้อออกอ่ามันๆนะครับเนื้อมันๆเก่าเก็บนะครับเป็นพระเก่าเก็บนะครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับสวยๆครับผมแปดร้อยบาทครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับต่อไปนะครับองค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับเป็นพิมพ์ไก่ห่างสามเส้นนะครับนี่ฮะผงอุดเดิมๆนะครับผงอุดเดิมๆด้านหลังเป็นพิมพ์หลังยันแบบนี้เลยนะครับอ่าด้านหลังเป็นพิมพ์หลังยันแบบนี้นะฮะเนื้อดินนะครับเนื้อดินสวยมากนะครับ พิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ลึกพิมพ์คมนะครับพิมพ์ลึกพิมพ์คม สวยงามนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผมองค์ที่สองครับเอาแปดร้อยครับผมต่อไปนะครับองค์ที่สามครับองค์ที่สามองค์ที่สามเป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับผงอุดเดิมครับผงอุดเดิมนะครับพระจะได้หนานะครับพิมพ์ทรงดีนะครับหลังยันเหมือนกันนะครับพิมพ์ขี่เม่นองค์ที่สามนะครับแปดร้อยนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สี่ครับอ่าองค์ที่สี่ครับนี่ฮะไก่นะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับองค์ที่สี่นะครับสวยทุกองค์นะครับองค์นี้ก็จะเนื้อออกผ่านสองสีนะครับผมผ่านสองสีครับแปดร้อยบาทองค์ที่สี่นะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้านะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่ห้าครับยันกดลงไปลึกๆแบบนี้ฮะอ่ายันกดลงไปลึกๆนะครับนี่ผงอุดนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสวยงามครับผมอันนี้องค์ที่ห้าครับอันนี้องค์ที่ห้าครับผมแปดร้อยนะครับต่อไปองค์ที่หกครับองค์ที่หกนะครับมีประมาณยี่สิบองค์นะครับ อ่าองค์ที่หกครับผมสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่องค์ที่เจ็ด นะครับองค์ที่เจ็ดครับเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับต่อไปองค์ที่แปดนะครับองค์ที่แปดเป็นพิมพ์ขี่ไก่เหมือนกันนะครับ อ่า พิมพ์องค์ที่แปดพิมพ์ขี่ไก่นะครับต่อไปองค์ที่เก้านะครับเป็นพิมพ์ขี่ครุฑผีเสื้อนะครับอ่าองค์ที่เก้านะครับเป็นพิมพ์ขี่ครุฑผีเสื้อครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สิบครับองค์ที่สิบเป็นพิมพ์ขี่เม่นครับ อ่าองค์ที่สิบเป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเอ็ดครับ อ่าครุฑนะครับเป็นขี่ครุฑเหมือนกันนะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับออกไปองค์ที่อ่าสิบสองครับผมอันนี้องค์ที่สิบสองนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามครับองค์ที่สิบสามสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับ องค์ที่สิบสามนะครับต่อไปองค์ที่สิบสี่ครับองค์ที่สิบสี่นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่สิบห้าครับอ่าอันนี้องค์ที่สิบห้านะครับผมต่อไปองค์ที่สิบหกครับพิมพ์ขี่เม่นครับองค์ที่สิบหก อ่าอันนี้องค์ที่สิบหกครับขี่เม่นนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดครับขี่เม่นเหมือนกันครับ อ่าสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะครับพิมพ์ขี่ไก่ นะครับองค์ที่สิบแปดครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับต่อไปองค์ที่สิบเก้านะครับมานี่สวยๆครับ องค์ที่สิบเก้านะครับสวยๆเลยนะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับสิบเก้านะครับต่อไปองค์ที่ยี่สิบครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ อ่ะอันนี้องค์ที่ยี่สิบครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ยี่สิบเอ็ด อ่าที่ยี่สิบเอ็ดครับ นะ มียี่สิบเอ็ดองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ